ข้อที่ 1 จะเกิดพายุลมแรง แผ่นดินไหว ข้อที่ 2 จะเกิดอัคคีภัย ข้อที่ 3 จะเกิดอุทกภัย ข้อที่ 4 จะเกิดฟ้าผ่า ข้อที่ 5 จะเกิดร้อนเกินไป หนาวเกินไป ข้อที่ 6 จะเกิดสารพิษต่างๆ คือโรคลม โรคร้ายต่างๆ ข้อที่ 7 จะเกิดกาบโรคต่างๆ ข้อที่ 8 จะเกิดข้าวยากหมากแพง ข้อที่ 9 จะเกิดอภัยพิบัติ อภัยพิบัติเบียดเบียนกันเอง เราแปลนะคะ แล้วเราก็จะมี เราจดเอาไว้ สิ่งดีๆ จะบอกต่อ ปะโตเมตัง ปะละชีมินัง สุขโตจุติจิตตะ เมตตะนินานินะมัง สุขโตจุติ พระคาถาบทนี้ให้ลงใบลานแผ่นทอง หรือทำแผ่นผ้าก็ดี ติดเอาไว้ประตูบ้าน ในรถ หรือโพกศีรษะยามเกิดเหตุการณ์ จะช่วยให้หลุดพ้นจากภัยอันตรายได้ ในขณะละเว้นนี้เทพเจ้าเหล่าเทวดา ผู้รักษาคุ้มครองโลกได้ กราบทูลพระอินทร์ว่ามนุษย์โลกทำกุศลเพียงสามส่วน และทำบาปกรรมถึงเจ็ดส่วน เมื่อมนุษย์เป็นเช่นนี้ พระอินทร์จะสั่งลงโทษมันผู้เป็นมนุษย์ผู้ใจบาปถึงเก้าอย่าง นับตั้งแต่ปีจอถึงปีกุล แล้วที่สำคัญยังมีอยู่ในการทำนายนั้นที่เขียนเอาไว้ ยังมี พ.ศ.
2563 อยู่ในนั้นด้วย ซึ่งแปลกตอนนั้นข้าพเจ้ามีอายุแค่ 15 ย่าง 16 มันเป็นอะไรที่ไกลแสนไกลมาก ที่ข้าพเจ้าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น แต่ตอนนี้ในพ.ศ. 2563 มันก็เกิดตามใบลานที่หลวงพ่อเจ้าวัดท่านได้อ่านให้ฟัง ได้ศึกษาสาธุ แล้วท่านยังบอกอีกว่าถ้าผู้ใดบอกต่อคำทำนายของพระพุทธในใบลาน ผู้นั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วผู้นั้นจะต้องรักษาศีลห้า ถึงจะพ้นจากโรคและภัยพิบัติต่างๆได้